ได้แล้ว
พาไปงานนี้ดีกว่านะคะ <laughs> งาน Japan Expo Thailand 2023 ค่ะ เขาบอกว่าเป็นอีเวนต์ที่ เป็นอีเวนต์ญี่ปุ่นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเอเชียนั่นเองนะคะ ซึ่งจัดไปเมื่อไม่นานนี้เองนะคะ ฉลองครบรอบ
อืม
8 ปีค่ะ ถือว่าไม่ธรรมดาจริง ๆ นะคะ โดยงานนี้จัดโดยบริษัท GU Creative นะคะ ในงานเนี่ยมีศิลปินต่างๆ มากมายมาร่วมงานอย่างคับคั่งนะคะ3-5 กุมภาพันธ์นั่นแหละที่ผ่านมาค่ะ มีการมอบรางวัลให้กับบุคคลนะคะแวดวงในวงการบันเทิงเนี่ยที่ส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับญี่ปุ่นนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณสถาพรพานิชรักษาพงศ์ค่ะ พี่ใหม่เจริญปุราก็ไป
อ
คุณกองทัพพีคนะคะพี่ติ๊กกัญญารัตน์ก็ไปค่ะ
ืม
แล้วก็มีคุณมีน้องกัฟนะคะคณาวุฒิด้วยนะคะในงานนี้ก็จะมีการแสดงโชว์มากมายนะคะและถือว่าเป็นครั้งแรกในเมืองไทยเลยที่มีการมอบรางวัลพี่เป้
โอ
Japan Expo Thailand Influencer Award 2023 นั่นเองนะคะ
้
อุ้ยตายแล้วว่าอยากจะไปงานนี้เลยแต่ว่าไม่ทัน
อื้อฮือ
<laughs> งานนี้มอบรางวัลนะคะ โดยสถานเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นนะคะ ประจำประเทศไทยค่ะ ผู้ที่เข้ารับรางวัลก็จะมีสาขาต่างๆนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ ก็คุณมีคุณ ยูจีนเฟย์ค่ะ รางวัลอินฟลูเอนเซอร์ยอดเยี่ยมนะคะ สาขาคอสเพย์ชาวไทยค่ะ ที่ดังไกลระดับโลกนั่นเองนะคะ แล้วก็มีเดอะไกด์จินนะคะทริปแบกเป้เที่ยวคนเดียวรางวัลอินฟลูเอนเซอร์สาขาท่องเที่ยวค่ะ
อื ม
แล้วก็มีรางวัลอินฟลูเอนเซอร์นะคะ สาขาผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับญี่ปุ่นก็คือคุณอากิยามากุชินั่นเองค่ะ แล้วก็รวมถึงมีรางวัลอินฟลูเอนเซอร์ยอดเยี่ยมสาขาศิลปะวัฒนธรรมนะคะ ก็มอบให้กับคุณเรียวตะโอมินะคะ แล้วก็นี่เพจซอดอสไตล์ค่ะ ก็ได้รางวัลอินฟลูเอนเซอร์ยอดเยี่ยมสาขาไลฟ์สไตล์ด้วยนะคะ อีกนิดหนึ่งนะคะเทยกระทะค่ะอินฟลูเอนเซอร์ยอดเยี่ยมสาขารักสัตว์ อันนี้เหมือนก็ตามดูเขาเหมือนืกันนะ
อ ม
แล้วก็คุณแพรรี่ค่ะ แพรรี่ไพวันนะคะอินฟลูเอนเซอร์ค่ะ ผู้โดดเด่นด้านการถ่ายทอดประสบการณ์นะคะ
อ๋อ
แล้วก็มีคุณทินี่นะคะทินี่ดอนั่นเองค่ะ คุณริกะนั่นเองนะคะ รางวัลอินฟลูเอนเซอร์สาขากีฬาศิลปะการต่อสู้แบบผสม
อ๋อเอาเป็นว่ารายการ The People Show เนี่ยนะก็ไม่พลาดนำบรรยากาศดีๆแล้วก็บทสัมภาษณ์มาฝากกันด้วยนะครับเชิญชมครับ
ค่ะ
เป็นเกียรติและดีใจมากๆนะคะที่
ด้วยความโปร
<laughs> ด้วยความโปรนะคะก็ดีใจมากๆที่ให้เกียรติใหม่นะคะแล้วก็เห็นคุณค่านะคะในฐานะสาวไทยคนหนึ่งก็รู้สึกว่าเป็นมิตรภาพที่ดีงามนะคะมาเนิ่นนานเลยเพราะตัวใหม่เองในฐานะที่ทำ World Tour นะคะฐานะนักร้องก็เปิดตัวที่ญี่ปุ่นเป็นครั้งแรกเป็นประเทศแรกในชีวิตเลยฉะนั้นวันนี้ก็จะยังจดจำตลอดไปและจะพัฒนางานตัวเองด้วยค่ะ
มันเป็นสิ่งที่สานสัมพันธ์กันมานะคะ ไม่รู้ต่อกี่ปีแต่กี่ปีนะคะ แล้วก็อยากให้ประเทศไทยกับญี่ปุ่นก็สานสัมพันธ์แบบนี้เป็น เป็นบ้านพี่เมืองน้องที่ดีต่อกันตลอดไปช่วยกันทั้งสองที่ไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยกับญี่ปุ่นนะคะ ก็ขอให้มีความรักที่เป็นปึกแผ่นเป็นแบบนี้ แล้วก็อย่างน้อยก็ได้เป็นกระบอกเสียงหนึ่งนะคะสำหรับคนไทยที่ไปท่องเที่ยวญี่ปุ่น และก็สำหรับคนญี่ปุ่นที่มาท่องเที่ยวในประเทศไทยนะคะ ทั้งสองประเทศน่าท่องเที่ยวทั้งสองที่เลยค่ะ
ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเป็นประเทศที่ผมรู้สึกชอบมากๆ แล้วก็รู้สึกรักมากๆ แล้วก็อยากจะทำงานด้วยบ่อยๆนะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากที่ให้โอกาสนะครับผม
วันหนึ่งที่มันมีซีรีส์ไปฉายที่ญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็แฟนๆที่ญี่ปุ่นก็ให้ความต้อนรับเป็นอย่างดี แฟนๆญี่ปุ่นเอ็นดูเราก็ขอบคุณมากๆครับผมก็เป็นรางวัลที่ เราจะ ตั้งใจทำงานต่อไปเรื่อยๆครับเพื่อแฟนๆชาวไทยแล้วก็แฟนๆชาวญี่ปุ่นครับ
ก็ อยากขอบคุณงาน Japan Expo ครับที่ให้รางวัลนี้กับเรา ที่สำคัญไม่ได้ก็อยากขอบคุณแฟนๆด้วยครับ แฟนๆซีรีส์เรื่อง Love Stage ครับขอบคุณมากครับ
อุ้ยดีใจมาก ๆ ค่ะที่ Japan Expo จัดกิจกรรมดี ๆ แบบนี้เนาะแล้วก็ให้พื้นที่แบบให้เราเนี่ยมาได้แสดงความสามารถมาปล่อยของนะคะ ก็อยากให้จัดกิจกรรมดี ๆ แบบนี้ต่อไปเรื่อย ๆ หลาย ๆ ปีเลยค่ะ ชอบมาก
ขอบคุณนะคะที่ทาง Japan Expo นะคะจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะ แล้วก็มันทำให้อินฟลูหลาย ๆ ท่านนะคะ มีกำลังใจในการสร้างคอนเทนต์นะคะทำให้เหมือนแบบว่าเราสนุกไปด้วย ทุกคนสนุกไปด้วยนะคะ วันนี้ก็ดีใจมาก ๆ ค่ะ แล้วก็ได้กำลังใจที่ดีมาก ๆ เลยค่ะ
ปกติแล้วเวลาจะทำคอนเทนต์ท่องเที่ยวคือเราจะไปญี่ปุ่นบ่อยมาก และนำเสนอประเทศญี่ปุ่นบ่อยมาก แล้วเคยทำงานร่วมกับรัฐบาลญี่ปุ่นแล้วด้วย ใช่ค่ะไปโปรโมทเมืองบากายาม่าอ่าฮะนะคะก็คือต้องขอบคุณทาง Japan Expo Thailand นะคะที่มอบรางวัลนี้ดีใจมาก ๆ ค่ะ
ครับผมก็ยังสนุกเหมือนเดิมนะครับบอกเลยว่ายังเป็นอีกงานหนึ่งที่เป็นเรียกว่าเป็นความทรงจำที่ดีของพวกเราเหมือนกันเนี่ยเพราะว่าเป็น stage แรกของพวกเราด้วยตอนนั้นที่เรามาขึ้นกันตอนตั้งแต่ยังไม่มีชื่อวงเลย
ใช่
แล้วครั้งนี้เป็นครั้งที่สองที่พวกเราได้มานะครับก็มีการต้อนรับอย่างอบอุ่นที่ดีอยู่ครับ
คือจะบอกว่ายังจำภาพแรกที่แบบว่าเรา 5 คนแบบเดินที่เป็น blocking สวนกันขึ้นมา เป็นภาพแรกที่เราได้เห็นแบบแฟนคลับ
ครับ
ตอนนั้นเราก็ยังไม่มีชื่อแฟนคลับของพวกเรายังไม่มีชื่อเลเซอร์เลยอะไรแต่ว่า มาให้กำลังใจกันแบบล้นหลามมา ซึ่งวันนี้มันก็เป็นอีกหนึ่งขั้นแล้วที่เราเป็นศิลปิน แล้วก็มีเพลงของพวกเราเองเพราะปีที่แล้วเรายังไม่มีเพลงเลยใช่ไหมครับ
ใช่
ก็เรียกได้ว่าเหมือนในตอนแรกเรายังเป็นเหมือนเพิ่งประกวดเสร็จแล้วก็ 5 คนมาขึ้น stage แรกเลยตอนแรกเราประกวดในรายการเราไม่เคยเจอใครเลยมาเจอรายการขอโทษครับ มาเจอแบบว่า เป็น Japan Expo เป็น stage แรกแล้วก็จนวันนี้นะครับอย่างที่บอกก็จริงๆเราก็ได้เจอกับ ศิลปิน J-pop ด้วย
ครับ
โอ้เรียกได้ว่าเป็นมหกรรมที่สุดยอดมากๆครับ Japan Expo
ครับ
We are Rebirth โอ้
งานใหญ่มาก
งานใหญ่มากสนุกมากค่ะ
หลายเวทีมาก
ยกเอาบริษัทต่างๆ มากมายจากญี่ปุ่นนะครับมาที่นี่ครับที่เซ็นทรัลเวิลด์แห่งนี้ ให้ทุกคนได้เข้าไปพูดคุยแล้วก็สอบถามข้อมูลได้อย่างทั่วถึงและเป็นกันเองมากๆครับ
วันนี้ก็สนุกมากค่ะ มีร้านเยอะแยะแล้วก็ของกินนะคะ แล้วก็ที่สำคัญวันนี้นะคะ พวกเราทุกคนมาร่วมงานบองโอโดริหรือว่าบองแดนซ์ของญี่ปุ่นด้วยค่ะ
ฮาโตบิโตะค่ะ อยู่ในโซนของ e-sport นะคะ ที่เห็นด้านหลังก็คือแข่งเกมกันโปเกมอน Unite กัน จัดยิ่งใหญ่อลังการมาก
ครั้งแรกครับก็สนุกมากๆเลยครับ มีแบบว่าบูธขายสินค้าต่างๆ แล้วก็แบบว่าข้อมูลเกี่ยวกับ Japan นี่เยอะมากๆเลยครับ ที่สำคัญนี่เลยคุมะมงนะครับ ด้านหลังน้องน่ารักมากๆเลยครับ
ชอบดนตรีครับ ก็พี่ๆเล่นเพลงกันสนุกมากๆเลยครับ มีเพลงมากมายแล้วก็ได้จะลองไปอยากคุยภาษาญี่ปุ่นกับคนญี่ปุ่นด้วยครับ
ค่ะเป็นศิลปินที่มาจากประเทศญี่ปุ่นเลยค่ะ มาจากจังหวัดนาโกย่าเลยอะค่ะ ถ้าทุกคนมีโอกาสก็อยากจะให้ลองมาชมกันนะคะ
JAPAN EXPO THAILAND 2023 ครั้งที่ 8 ภายใต้ธีม Empower Infinity ค่ะ จัดเต็มมากในทุกๆ โซน 17 โซนด้วยกันนะคะ ทั้งด้านนอกและก็ด้านใน BNK48 AKB48 และอีกหลาย ๆ วง
Japan Expo Thailand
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 เย้
ไม่ได้ไปก็ขออยู่ตรงนี้
ขอด้วย
เสียดายเลยอ่ะ เดี๋ยวปีหน้าครั้งที่ 9 นะคะ ถ้ามีโอกาสเราก็เก็บภาพบรรยากาศแบบนี้มา
นะ
เนี่ยสดใสจัดหลายโซนด้วยที่เซ็นทรัลเวิลด์นั่นเองค่ะ
นะส่วนหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ด้วยนะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศญี่ปุ่น